สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์วันนี้ก็ตรงกับ ฉบับประจำวันจันทร์ที่ 4 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2565 นะครับ วันนี้คุณเปลวเนี่ยให้หัวข้ออย่างนี้ครับว่าข้อมูลประกอบคิดคนไทยเริ่มต้นนี้ครับ ยุคเทคโนโลยีการสื่อสารเนี่ยนะครับมันนำมาทั้งอุบัติที่เราเรียกว่านวัตกรรม แล้วก็นำมาทั้งวิบัติที่เราเรียกว่าชิบหายทำลายล้าง แต่เอาละครับมันจะอุบัติหรือว่ามันจะวิบัติเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเจตนาของคนใช้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีนะครับด้วยความที่ว่าทุกวันนี้เนี่ย คนในชาติก็ล้วนแต่มีพระเจ้าองค์ใหม่ที่เราเรียกว่ามือถือพกติดตัวตลอด 24 ชั่วโมงนั่นแหละครับก็เลยมีบุคคลบางพวกที่ใช้เป็นช่องทางในการแพร่ข่าวสารพิษในรูปแบบต่างๆซึมแทรกเข้าเซลล์สมองกันนะครับ บ้านเมืองเราเนี่ย ตอนนี้ก็รู้กันอยู่เห็นกันอยู่นะครับว่ามีทั้งนักวิชาการมีทั้งครูอาจารย์มีทั้งพ่อค้ามีทั้งนักธุรกิจสื่อแล้วก็นักการเมืองกลุ่มหนึ่ง สมคบแผนยุโรปสหรัฐหวังที่จะใช้ไทยเนี่ย เป็นฐานยุทธการในการสกัดอำนาจของจีนในภูมิภาคนี้ แต่ว่าตราบใดก็ตามที่พลเอกประยุทธ์ยังเป็นผู้นำอยู่เนี่ยนะครับตราบนั้นไม่มีทางครับไม่มีทางเพราะฉะนั้นเนี่ยมีทางเดียวที่สหรัฐกับยุโรปจะสมหวังได้ก็คือต้องโค่นล้มรัฐบาลประยุทธ์ต้องทำทุกวิถีทางไม่ให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีก และในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับก็ต้องผลักดันทุกวิถีทางเหมือนกันให้ฝ่ายค้านให้เพื่อไทยได้กลับเข้ามามีอำนาจบริหารประเทศให้จงได้ทำยังไงก็ได้ เพราะมีแต่หนุนให้เพื่อไทยกับก้าวไกลคุมอำนาจประเทศเท่านั้นแหละครับไทย ถึงจะเป็นประเทศใต้อำนาจสั่งการของสหรัฐยุโรปสมอยากได้นะครับ เอาอย่างนี้แล้วกันก็เหมือนกับตอนที่ทักษิณยิ่งลักษณ์เป็นผู้นำรัฐบาลนั่นแหละครับ โดยไปตกลงกลางแผนที่ขีดเส้นแบ่งประเทศจากราชอาณาจักรไปเป็นสาธารณรัฐแล้วก็แยกกันไปครอบครองมีประธานาธิบดีเป็นประมุขแทนพระมหากษัตริย์ สหรัฐเนี่ยเขาเก่งแล้วก็ชำนาญในเรื่องการใช้สงครามสื่อล้างสมองชาวบ้าน อย่างตอนยุค 2500 จำได้ใช่ไหมครับ เขาเข้ามาตั้งสำนักข่าวสารอเมริกันหรือที่เราเรียกกันว่า USIS มีทั้งหนังสือมีทั้งวารสารมีทั้งหนังมีทั้งใบปิดใบปลิวแล้วก็ละครวิทยุผมเนี่ย ยังเป็นสมาชิกรายเดือนวารสารเสรีภาพอยู่เลยนะครับผมหมายถึงคุณเปลวเนี่ยนะครับ โหมโฆษณาชวนเชื่อเชิงปลุกระดมด้วยข่าวสารพิษให้คนไทยเนี่ยเกลียดแล้วก็กลัวคอมมิวนิสต์จนเกินจริงไปนะครับหน้าปกเนี่ยเขียนเป็นรูปคอมมิวนิสต์ถือเคียว มีชาวบ้านเส้นคาคมเคียวเผาวัดไฟโชนเลยนะครับแล้วก็ถือแส้ไล่หวดพระวิ่งหนีสบงปลิวไปหมดเนี่ยนะครับ หรือแม้กระทั่งอย่างเรื่องไผ่แดงภาพยนตร์เรื่องไผ่แดงของหม่อมคึกฤทธิ์ที่สมภารกลางก็เป็นตัวแทนฝ่ายประชาธิปไตยกับไอ้แก่น คนรุ่นใหม่หัวแดงปลุกระดมชาวบ้านให้เป็นคอมมิวนิสต์ก็เป็นตัวเดินเรื่อง ในเรื่องนี้ หนังสือเนี่ยเล่มโตเบ้อเร่อเลยนะครับยูซิสลงทุนพิมพ์แล้วก็แจกตามชุมชนทั่วประเทศผมเป็นเด็กวัดก็พลอยได้อ่านไปด้วยนะครับ ยูซิสล้างสมองสำเร็จถึงขั้นที่ว่าพอเด็กร้องไห้ปุ๊บเนี่ยแม่ก็จะขู่บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอมมิวนิสต์จะมาจับตัวนะเงียบฉี่เลยครับ กลัวคอมมิวนิสต์ได้ยินว่าจะมาจับตัวไปก็เลยกลัว แต่เอาละครับผ่านมากว่า60ปีแล้วเนี่ยนะครับ รูปแบบนั้นเนี่ยไอ้การย้อนกลับนำมาใช้อีกครั้งหนึ่งเพียงแต่ว่ามันทันสมัยขึ้นด้วยรูปแบบของ IT เท่านั้นแหละครับ ไอ้แก่นในยุคนั้นก็เปลี่ยนลุคมาเป็นรุ่นใหม่3นิ้ว ในโซ่3สัตว์แล้วก็พวกจารย์จันไรหมายถึงอาจารย์จันไรทั้งหลายเนี่ยนะครับส่วนสมภารกลางเนี่ยเยอะเลยครับ ยกให้อาจารย์เสรีอาจารย์อานนท์และก็หมอวรงค์เรียกว่าขมังเวททั้งนั้นแหละครับเมื่อก่อนเนี่ยไอ้การปลุกให้กลัวคอมมิวนิสต์แต่ว่าตอนนี้เนี่ยจะล่มชาติจะล้มสถาบันกันด้วยการประยุกต์เป็นคอมมิวนิสต์พันทางประชาธิปไตย ยุค 2500 เนี่ยนะครับ อเมริกันเนี่ยเขาใช้คำว่าตื่นเถิดชาวไทยแล้วก็ปลุกระดมกัน แต่พอมายุค 2565 เนี่ยนะครับอเมริกันบวก3สัตว์บวกโทนี่เขาใช้คำว่าหัวหน้าครอบครัวแดงครับ นี่แหละครับที่คุยมาเนี่ยไม่มีอะไรมากมายครับเพียงแค่อยากจะชี้ให้เห็นความสำคัญของข้อมูลข่าวสาร อย่างกรณีเครื่องบินพม่าล้ำแดนโดยไม่เจตนาเนี่ยนะครับแม่ กลุ่มชังชาติกลุ่มชังสถาบันก็พลันดัดจริตรักชาติขึ้นมาอย่างนั้นแหละครับ เพียงเพื่ออาศัยเป็นเหตุถล่มรัฐบาลและก็กองทัพ รักชาตินั่นน่ะดีครับแต่ว่าเสแสร้งรักชาติเนี่ยมันเลว ถ้าเกิดรักชาติจริงเนี่ยนะครับควรจะต้องไปศึกษาข้อมูลแล้วก็ชั่งทางประโยชน์ได้ประโยชน์เสียด้วยนะครับอันไหนดีกว่ากัน คืออย่างนี้ผมอ่านที่อาจารย์สรรศรีอัดดำรงซึ่งเป็นอาจารย์พิเศษคณะบริหารการพัฒนาสิ่งแวดล้อม ของ นิด้าโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้ พออ่านแล้วก็นึกคารวะท่านในใจนะครับว่านี่แหละครับยังมีครูบาอาจารย์อย่างนี้ยังไงยังไงเนี่ยบ้านเมืองไทยเราก็รอดครับเพราะว่ายามสับสนทางข้อมูลประกอบคิดท่านจะเป็นเสาหลักให้โดยที่ไม่มีการเบี่ยงเบน ท่านบอกว่าอย่างนี้ครับไทยเมียนมา ภาพสะท้อนยุโรปรัสเซียทำไมรัฐบาลไทยและกองทัพไทยไม่กล้าเล่นใหญ่และห้ามทำด้วยจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเมียนมาตัดก๊าซไทยแบบทันที ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่คนไทยทุกคนเนี่ยควรจะรู้ผมเนี่ยหมายถึง อาจารย์สันเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่คนไทยทุกคนเนี่ยควรจะรู้เพื่อจะได้เข้าใจหัวอกของรัฐบาล หัวอกของฝ่ายความมั่นคงและก็ฝ่ายทหารก็คือว่าเมียนมาเนี่ยเขามีแต้มต่อเหนือไทยมากๆนะครับอยู่เรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญไม่ใช่กำลังทหารไม่ใช่กำลังประชาชนแต่นั่นคือก๊าซธรรมชาติ ซึ่งก็ไม่ต่างจากการที่รัสเซียเนี่ยมีแต้มต่อเหนือยุโรปเลยนะครับ ผมคิดว่าแต้มต่อนี้เนี่ยน่าจะเป็นที่รู้กันดีทั้งฝ่ายความมั่นคงของฝั่งไทยและก็ฝั่งเมียนมา ข้อมูลจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นข้อมูลประกอบและเป็นข้อมูลสาธารณะทั้งนั้นนะครับประการที่1ประเทศไทยเนี่ยพึ่งพาการผลิตไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติ ของเมียนมามากถึง 6,500 เมกะวัตต์ ประการที่2ครับ peak demand ของประเทศเนี่ยปีนี้อยู่ที่ 33,177 เมกะวัตต์เมื่อวันที่ 28 เมษายน 2565 เวลา 14:30 น.อันนี้ไม่รวม IPS ที่ผลิตไฟฟ้าเองนะครับไม่รวม ประการที่3ครับก๊าซของเมียนมาเนี่ยถูกกว่า LNG ที่นำเข้ามามากๆครับเพราะว่าสงครามในยุโรปนั่นเอง ประการที่4ครับ กำลังไฟฟ้าขนาด 6,500 เมกะวัตต์เนี่ยนะครับถ้าเกิดเทียบกับ 33,177 เมกะวัตต์ ในทาง power system แล้วเนี่ยนะครับ reliability เนี่ยถือว่าสูงมากมากกว่า spinning reserve มากกว่า fast frequency response resource ทั้งหมดรวมกันแน่นอน ประการที่5ครับเคยเกิดเหตุก๊าซจากเมียนมาหายเฉียบพลันไป1ครั้งนะครับเมื่อวันที่15 สิงหาคม 2552 ปรากฏว่าระบบไฟฟ้าของไทยเนี่ยเกือบไปไม่รอดนะครับ แต่ว่ากฟผ.เนี่ยเก่งมากครับสามารถที่จะรักษาระบบเอาไว้ได้อย่างเหลือเชื่อสุดๆเลยโดยแลกมากับน้ำท่วมท้ายเขื่อนบางส่วน แต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาอีกเนี่ยนะครับผมก็คิดว่าไม่มีอะไรหรอกครับยืนยันได้ว่าจะเอาอยู่เพียงแต่ว่าลึกๆเนี่ยผมก็เชื่อว่ากฟผ.เนี่ยจะเอาอยู่ เรามีคนที่เก่งมากแล้วก็ระบบที่ทันสมัยมากกว่าเดิมอยู่ที่ตรงนั้นแหละครับ ประการที่6ครับเรายังต้องพึ่งพาก๊าซจากเมียนมาอีกเป็นเวลา10ปีถึง20ปี ต่างจากยุโรปนะครับที่เขา พึ่งรัสเซียอีกแค่ไม่เกิน 2-3 ปีแค่นั้นแหละครับ ถ้าเกิดเมียนมาตัดก๊าซขึ้นมาทันทีเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ข้อแรก ไม่ต่างกับยุโรปที่โดนรัสเซียตัดการส่งก๊าซทันทีไม่ต่างกัน ข้อต่อมาครับข้อ 2 ค่าไฟฟ้าเนี่ยน่าจะแพงขึ้นไปอีกประมาณหน่วยละ1บาททันทีเลยนะครับข้อ 2 ข้อ 3 ครับจากข้อ 2 ที่ว่ามาเนี่ยเศรษฐกิจก็จะมีปัญหาแน่นอนและม็อบก็จะตามมาอีกมากมายทีเดียว ข้อ 4 ครับโรงไฟฟ้าจะหายไปประมาณ 6,500 เมกะวัตต์โดยที่ไม่มีใคร ตั้งตัวได้ทัน กว่าที่สถานีก๊าซที่ไซโยกจะรู้จากค่ามิเตอร์แล้วก็แจ้งเหตุโรงไฟฟ้าภาคตะวันตกก็น่าจะร่วงกันหมดแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า timing ตรงนี้เนี่ยในรายละเอียดแล้วเป็นยังไงต้องไปถามทางปตท.เขา นี่เป็นข้อ 4 ข้อ 5 ครับ ถ้าจังหวะมันใช่เวลามันใช่มีโอกาสเกิดไฟฟ้าดับทั่วประเทศไทยจากเหตุผลของข้อ 4 แล้วก็ข้อ 6 ครับนับจะเกิดเหตุการณ์ในข้อ4เนี่ยนะครับ การไฟฟ้าจะมีเวลาแค่ไม่เกิน5วินาทีเท่านั้นนะครับในการที่จะรักษาระบบด้วยการเร่งเดินโรงไฟฟ้าอื่นๆขึ้นมาทดแทนขอย้ำว่า5วินาทีเท่านั้นนะครับ ข้อ 7 เวลา5วินาทีเนี่ยยาวนานเท่ากับการหายใจเข้าออกแล้วก็พูดคำว่าพุทโธแค่1ครั้งเอง ข้อ 8 The Flash ก็อาจจะไม่เร็วพอที่จะช่วยเราได้นะครับ ข้อ 9 ครับถ้าเกิดว่าเรา จะยังสามารถรอดมาได้แบบครั้งก่อนเนี่ยผมก็ต้องบอกเลยว่ากฟผ.เนี่ยต้องสร้างปาฏิหาริย์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งปาฏิหาริย์มักไม่เกิดขึ้นบ่อยนักนะครับ ทีนี้คำถามที่ว่าสิ่งที่ประเทศไทยต้องเตรียมไว้คืออะไร ข้อ 1 ฝ่ายความมั่นคงทุกยุคทุกสมัยเนี่ยต้องรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับรัฐบาลเมียนมาทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นพลเรือนหรือทหารก็ตามเนี่ยนะครับรวมทั้งชนกลุ่มน้อยต่างๆด้วยซึ่งเป็นบทบาทที่ยากมากๆแต่เราก็ทำได้ดีเสมอมานะครับ ข้อ 2 ครับ การไฟฟ้าปตท.แล้วก็กระทรวงพลังงานเนี่ยเขามีแผน A แผน B แผน C แผน D คือเตรียมทั้งสำหรับปัจจัยปัจจุบันและก็อนาคตและเราก็มีแผนอนาคตที่ชัดเจนด้วยนะครับว่าเราจะยุติเรื่องนี้ได้และผมก็เชื่อว่าเราจะทำได้แน่นอน ไทยกับเมียนมาเนี่ยนะครับเป็นเพื่อนบ้านกัน ชายแดนติดต่อกันระยะทางยาว 2,202 กิโลเมตร ถ้าเราไม่รักกันก็เห็นทีจะลำบากด้วยกันทั้งสองฝ่ายนั่นแหละครับพวกเราเนี่ยคงไม่มีใครชอบความรุนแรงที่เกิดขึ้นในเมียนมาตอนนี้นะครับและก็คงไม่มีใครหรอกครับที่อยากจะเห็นความรุนแรงนั้นบานปลายออกมาสู่ชายแดนหรือว่าล้ำแดนเข้ามาเราทุกคนมีประเทศชาติที่จะต้องดูแลมีคนไทย70ล้านคนที่จะต้องดูแลมีคนเมียนมาอีกหลายล้านคนด้วยกันนะครับที่เขาอพยพเข้ามาทำงานที่เรา เราก็ต้องดูแลเขา สันติภาพเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนที่เราจะทำสิ่งอื่นสำเร็จและประเทศไทยก็คือหัวใจของสันติภาพในภูมิภาคนี้นะครับ เราต้องชัดเจนครับ เราต้องเข้มแข็งและเราก็ต้องอดทนและความเข้มแข็งนั้นนี่นะครับไม่จำเป็นต้องแสดงออกด้วยความรุนแรงเสมอไปแล้วครับความอดทนวุฒิภาวะการแสดงออกอย่างถูกต้องในจังหวะที่ถูกต้องล้วนแต่แสดงความเข้มแข็งได้ทั้งสิ้นแหละครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่อาจารย์สรรพูดเอาไว้แม่คุณเปรบอกว่าฟังแล้วชื่นใจจริงๆนะครับ ไม่ใช่เพื่อนายกรัฐมนตรีไม่ใช่เพื่อรัฐบาล ไม่ใช่เพื่อกองทัพ ข้อมูลที่อาจารย์สรรท่านให้เนี่ยเพื่อประเทศไทยและก็เพื่อสันติภาพของภูมิภาคนี้ ขอคารวะอาจารย์สรรครับ